วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง กากับห่าน กาตัวหนึ่ง มันออกหากินตามหนองน้ำ มันบังเอิญไปเห็นห่านตัวหนึ่งที่กำลังลอยเล่นน้ำ ขนของห่านช่างงดงามสะดุดตาเหลือเกิน มันจึงคอยสังเกตว่าห่านใช้ชีวิตอย่างไร ทั้งวันมันเห็นว่าห่านอยู่ในน้ำ มันจึงทำตามเช่นกัน วันๆมันพยายามทำความสะอาดขนตามที่ห่านชอบทำ แต่ไม่ว่าเจ้ากาจะพยายามเท่าไร ขนมันก็ยังเป็นสีดำอยู่ดี นานๆไปเจ้ากาก็หมกมุ่นแต่เรื่องทำความสะอาดขนของมัน ไม่ใส่ใจเรื่องอาหารการกินเลย ทำให้ร่างกายมันซูบผอมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นชีวิตเพราะขาดอาหาร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้เวลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่สภาพร่างภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ ย่อมไม่อาจทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เลย